สวัสดีค่ะที่ลูก สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปไหนคะ
ไปสวนค่ะ
สวนอะไรคะ
สวนที่น้องเราเดินค่ะ
สวนที่น้องเอวาเดินเหรอคะ
ที่น้องลิศมาด้วยค่ะ
ที่น้องอลิสมาด้วย แล้ววันนี้น้องอลิสมาไหมคะ
ไม่มาค่ะ
ทำไมอะคะ
น้องลิศอยู่บ้านกับยายต้อย
อ๋อ เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่า ไม่รู้
<laughs> เพราะว่าฝนตกค่ะ ก็เลยไม่เอาน้องมาด้วยค่ะ
เพราะว่า ไม่เห็นแต่ฝนตกเลย
ก็มันหยุดแล้วอะ
อ๋อ ก็ฝนหยุดแล้วค่ะ
แล้วเรามาสวนอะไรลูก เรามาสวนอะไร ดูทางสิลูกเอวาดูทาง โอ้ป๊าป๊าจะพาลุย
วันนี้ไม่มีสุนัขจิ้งจอกด้วย
มีสุนัขจิ้งจอกด้วยใช่ไหมคะ แปลงเนี้ย
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมคะ น้องยังไม่เห็นใช่ไหมคะ เห็นยังลูก
ยัง
ยังไม่ออกมาค่ะ มันยังไม่ถึงเวลาลูก
เอา มันอยู่บ้านคน
มันไม่อยู่บ้านคนหรอก
เอา
มันจะออกมาถ้ามันเจอเด็กดื้ออะ แต่ถ้าเด็กยังไม่ดื้อนะ มันก็ยังไม่มา แต่ถ้ามันเห็นเด็กดื้อปุ๊บ
ถ้านายว่า
มันก็จะออกมา
เสียงดังถ้านายว่าเสียงดังอ่ะ
ถ้าน้องเอวาเสียงดังใช่ไหม
ใช
ถ้าน้องเอ่วาโวยวายมันก็จะออกมานะลูกนะ
ใช่
โอ้ รถโยก โอ้ โยก
เรียกชนะขึ้นต่อเลยไหม
เรียกสุนัขจิ้งจอกเลยเหรอคะ เดี๋ยวมามีจะพาหนูใช่ไหมลูก ไหนลำไยเขาเป็นแบบไหน ไหน
เป็นแบบ ให้ใหญ่อะ
อะไรให้ใหญ่
เป็นใหญ่
ไหน ไหนลำไยลูกไหน ระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ย อันไหนต้นลำไย อ๋อใช่เหรอลูก องุ่นหรือเปล่าลูก
นี่
ใช่ไหม
ใหญ่ ไม่ขอเลย
เดี๋ยวมามีถ่ายลำไยกันแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ จับดีๆนะคะ จับดีๆนะคะ โอ้โห ป๊าป๊าพาซิ่งมากเลยอะ รถโยกเยกระวังหัวปกๆนะคะ นี่ระวังหัวปกๆ นี่มามีจะพาดูลำไย
ไม่มีด้วย ไม่มีในว่า
เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ไม่ชัดเลย
เสียงดังแล้ว
โอ้ยต้นใหญ่มากเลยอันนี้
ใน มามีบอก
ขา
ในว่าเสียงดัง สุนัขจิ้งจอกก็มาแล้ว
ไหนอะคะ มาไหมวันเนี้ย อุ้ยสุนัขจิ้งจอกมาจริงๆด้วย นู่นไง นี่นะคะ สุนัขจิ้งจอกของน้องเอวาจะเป็นแบบนี้นะคะ ว้าย มองไม่เห็น รถเราเร็วกว่าสุนัขจิ้งจอกลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูลำไยกันก่อน
แต่มันก็
โอเค เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่เนาะ โอเคไหม เดี๋ยวค่อยถ่ายน้องเอวาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สุนัขจิ้งจอก
เอา
ไปละ ยังกินไม่ได้นะลูก ไป เดินค่ะ กินได้ลูกกินได้ หมามีพูดเล่นค่ะ หมามีไม่อยากให้หนูกินนะ ร้อนใน
เอาใหม่เอาใหม่ โอ้
โอ้โห
ดังมาก
ไปเดินไปทางไหนคะ อ่ะไปเลยค่ะ ระวังนะคะโหวันนี้เรามาลุยสวนกันนะคะ เรามาลุยสวนลำไยของเรากันนะคะเปียกหน่อยนะคะ
เหรอคะ
ฝนมันตกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้ำมันจะขึ้นไหมเนี่ย
อะไรนะลูก
น้ำมันจะขึ้นเหรอ
หนามมันจะทิ่มไม่มีหนามหรอกลูก เดินตามป้าไปเลยลูก นี่ ไหนน้องเอวาโชว์การกินลำไยหน่อยสิลูกอันนั้นสปริงเกอร์ค่ะหัวสปริงเกอร์ แล้วน้ำก็จะพุ่งออกมานะลูกน้ำ ว้าวดกมากเลยตรงเนี้ย อันนี้มีเพี้ยแล้วเนี่ย ต้นใหญ่ชอบเจอปัญหาเรื่องเพี้ย
หัก
ระวังกิ่งไม้นะลูก
กิ่งไม้มันหักแล้ว
จ้ะแล้วมันแหลมมันจะทิ่มมาลูก เอวามองกล้องหน่อย ยิ้มหวานให้หม่ามีด้วยค่ะ
ไป
ป๊าป๊าไปไหนคะ อ๋อป๊าจะไปทางนู้นโอเคงั้นเราเดินออกไปทางนี้ดีกว่าลูกเนี่ยมันโล่งๆหน่อยเนาะหม่ามีกลัวยุง ไป ระวังหลุมนะลูกตกหลุมอ่ะข้ามค่ะข้ามหลุมค่ะ อ่ะจับมือกัน
จะลบอีกแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรอหม่ามีก่อนเดี๋ยวหม่ามีจะถ่ายลำไยถ่ายรูปก่อน มีใครอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ โอ้มันมีแต่ต้นใหญ่ๆสูงๆมามีถ่ายรูปไม่ถึง น้องเอวาระวังนะคะระวังยุงนะคะ นี่ ลำไยค่ะ กลัวคนไม่รู้ว่าคืออะไรเราต้องย้ำนะคะว่าลำไยใช่ไหมลูก <laughs> ใช่ค่ะ ซูมหน่อยซูม
เฮ้ย มีน้ำเจ็บ
อดไม่ได้อดไม่ได้มีคนขโมย
ไม่มีอ่ะ
แกะได้ไหมลูก มานี่แกะให้ไหม อันนี้ยังเบอร์อะไรอยู่เนี่ยเบอร์5เหรอเบอร์5 เบอร์4บางช่อก็เป็นเบอร์อะไรคะ
สองอัน ค่ะ สี่
เบอร์4แล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่อ่ะ
แล้วงวดนี้จะออกอะไรหวยอ่ะ
1 2
1 2 <laughs> กี่งวดแล้วลูกเลขเนี้ย
2
นะมีแกะให้ ต้องเอาเม็ดออกด้วยนะคะ
อาหารไหนแล้วอ่ะ
ต้องเอาเม็ดออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรคะ
พ่อใหญ่ก็
เดี๋ยวติดคอใช่ไหมคะ โอ้โห เก่งจังเลยอะ อ่ะ เนื้อ
เหรอคะ
ลูกนี้มันเล็กเกินอ่ะ อ่ะ นี่ลูกอ่ะ อ่ะ น้องเอวาจ๋า
พี่เขา จะขอโทษครับ
ไหน บอกรสชาติซิว่าอร่อยไหมลูก ว้าย ตายแล้ว มา เอามาให้หม่ามีใหม่ มันจะเป็นไงคะ ลำไยของเราอ่ะ
มันก็อาชีพค่ะ
มันก็อะไรนะคะ
มันก็อาชีพ
มันก็อาชีพ น้องเอวาตอนนี้น้องเอวากี่ขวบแล้วลูก 2 ขวบ 6 เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูคุยรู้เรื่องไหมลูก
อายุ5 6 เดือนค่ะ
นี่นะคะ เนื้อลำไยที่แกะแล้วนะคะ นะคะ
อายุ 5-6 เดือนค่ะ
อ่ะ อลิส 5-6 เดือนใช่ไหมลูก อุ้ยร่วงอีกแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่ อ่ะ ไหน ชิม แล้วเป็นยังไงคะ รสชาติ หวาน กรอบ อร่อย ใช่ไหมลูก ไหนทำหน้าให้หม่ามีดูสิ ทำหน้าหวานๆให้ดูสิ เห็นไหม confirm แล้วว่าอร่อยจริง เป็นไงคะ สดๆจากไร่
แล้วป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
บรรยากาศแบบ ป๊าป๊าเดินไป ดูอะไรก็ไม่รู้ ดู นกดูปลาดูไก่ดูเป็ด ไม่ได้มาดูลำไยเลยป๊าน่ะ ใช่ไหม หม่ามีว่าป๊าไม่ได้ดูลำไยอะ ดูทรงแล้วอะ ป๊าเดินไปไหนก็ไม่รู้
ป๊าไปดูลำไย
อ้าวเหรอ อ๋อ โอเค โอเค
ไปดูลำไยไกลมาก
ว่าไม่ได้เลยใช่ไหมลูก ไกลมากเลยเนาะ เราอยู่แถวๆนี้แหละ หม่ามีอุ้มหนูไม่ไหว เพราะว่าน้องอะไร เพราะน้องเอวาทำไม พอน้องเอวาทำไมลูก ไป หมูอ้วนเดินมา ไปดูต้นนู้นกันดีกว่า เราจะไปกินต้นอื่นอีก เราจะต้องชิมกันให้เยอะๆ หลายๆต้น
อืม ในเรือจะใช่ไหม
จะไข้ไหม นั่นน่ะสิ จะร้อนในไหมลูก ถ้ากินเยอะอะ เดี๋ยวมามิจะถ่ายรูป ให้มามิถ่ายหน่อย
มาเนี่ย
อ่ะ เดิน งั้นเดินนำหน้าไปเลย เดินนำหน้ามาเลยค่ะมา
ใช่ใครอะ
เสียงรถใครก็ไม่รู้ค่ะ มันก็จะมีทาง
เพราะ
ที่ออกไปสวนคนอื่นได้นะลูก อ๋อระวังนะคะ
น้อง
ระวังนะคะ
อ่ะ
เอา ค่อยๆค่ะ หลุมมันใหญ่มากเลยลูก
อ้อม
ระวังนะลูก
อ๋อ
ใหญ่แค่นั้นแหละ ใหญ่ไหม
ใหญ่อันนั้นก็ใหญ่ด้วยนะ
<laughs> โอ้โหแค่นั้นก็ใหญ่แล้วใช่ไหมลูก
ใหญ่สองอันเลยนะ
ใหญ่2อันเลยนะ อุ้ยระวังตอไม้ เดี๋ยวอันนี้มันมีจับมือ เดี๋ยว แหลมลูกแหลม นี่ค่ะตอไม้ อันตรายนะคะ
หักแหละ
เดินนำไปเลย เราจะไปกินลำไยต้นอื่นใช่ไหมลูก นี่หม่ามีว่านี่ อันนี้ลูกใหญ่ลูก เห็นเนื้อนะ เนื้อกำลังสร้าง นี่ กล้องมันไม่โฟกัสแน่ โฟกัสละ เฮ้ ขอนะ หม่ามีฝากโทรศัพท์เครื่องนึงได้ไหมคะ แกะไหมลำไยอ่ะ มามีให้กินแค่กี่ลูกดี
สองลูกสี่ห้าลูก
2 ลูก4-5 ลูกเหรอ กินเยอะกว่านี้ไม่ได้นะลูกนะ เพราะอะไรคะ
เพราะเดี๋ยวไข่
เดี๋ยวไข้ใช่ไหมลูก มันจะเกิดอะไรลูกร้อนในเนาะ ตาจะแฉะใช่ไหมลูก
ใช่
กินเยอะแล้วจะอ้วนด้วย นี่ แกะแล้วค่ะ นี่ thank you ยังคะ
Thank you.
โอ้โห เป็นไงคะ รีวิวหน่อยค่ะ รีวิวหน่อยค่ะ รีวิวให้มามีหน่อยค่ะ อือหือ หน้ามันฟินขนาดนั้นเลย ฟินไหมลูก <laughs> ไม่ต้องเอาหน้าก็ได้นะ มามีว่าหุ่นก็ได้อยู่นะ ความฟินของหนูอะ แบบว่า confirm ได้เลยว่าน้ำตาลขึ้นแน่นอน
เอาอีก
เอาอีก กี่ลูกแล้วลูก
สองลูก
<laughs> มันกี่ลูกแล้วคะตอนเนี้ย
สองลูกสี่ห้าลูก
<laughs> เราจะกินมากไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะไม่มีสัจจะใน
สวัสดีค่ะ
เด็กในวัยนี้เลยนะคะ น้องเขาบอกว่าเคเคกิน 2ลูกเคเค
หนูชื่ อ
แต่ก็เนี่ย สภาพเนี้ย
เหรอคะ
เอาอีก หนูคุยกับใครลูก
คุยกับ ป๊าป๊า
อ๋อ คุยกับป๊าป๊า ป๊าป๊าโทรมา เบอร์ป๊าป๊าเบอร์อะไรคะ
สีกรีน
ฮะ
กรีน
green สี อันนั้นมันสีลูก green เนี่ย green
กิน
อ่ะ อีกเม็ดหนึ่ง
ฮัลโหลคะ ฉันชื่อเอีย หนูค่ะ
ฉันชื่อ ทำไม
ชื่อป๊าป๊าเหรอคะชื่อป๊าป๊าเหรอคะ
เอาละ มีการเจรจากับลูกค้าอีกแล้วค่ะ ต้องถามว่าลูกค้าจะรับปุ๋ยกี่ตันคะ ถึงจะแถมเสื้อนะคะ
รับปุ๋ยกี่ตังคะ หนูชื่อ นายวาค่ะ
<chuckles> หมอมีว่าเขาวางแล้วเหรอลูกเขาไม่สั่งแล้วแหละป่ะเนี้ย <chuckles> อ่ะ ลำไยนะคะ ลูกที่เท่าไหร่ละเนี่ย
10 บาทค่ะ
อ๋อ thank you ยังคะ โอ้ ดูหน้าดิ ดูหน้า รีวิวให้หมอมีหน่อยว่าลำไยสวนเราเป็นไงคะ <laughs> เดี๋ยวติดคอค่ะ อย่าเพิ่งเล่นค่ะ เดี๋ยวติดคอนะคะ ไป เดิน ป๊าป๊านำหน่อยค่ะ ทางนู้นค่ะ ป๊าป๊าสะพายอะไรอ่ะ ไป โอเคค่ะ ได้ลูก มามีกำลังเพลินกับลำไย